ยังอยู่ในรั้วทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ ครับ เยี่ยมช่วยเหลือครอบครัวพลทหารที่มีฐานะยากจนขาดแคลนนะครับ มีความเดือดร้อนเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พลกำลังพลครับ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันตามนโยบายของกองทัพบก พันโทโสพลเชี่ยววานิชผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบ และทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางมาเยี่ยมบ้านพลทหารณัฐพงษ์จันทราภักดิ์ บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นทหารกองประจำการผลัดที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบครัวเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย บิดาป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ทั้งยังมีย่าเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เช่นเดียวกัน รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากมารดาที่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ทำไร่ทำนาไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ
หน่วยได้ตระหนักถึงความทุกข์ยากของกำลังพลค่ะ จึงเดินทางมาเยี่ยมบ้านพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือครอบครัว ให้เจ้าหน้าที่เสนารักษ์ทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับคุณย่าของทหารกองประจำการ และระหว่างการเยี่ยมบ้านค่ะมารดาได้วิดีโอคอลพูดคุยกับพลทหารณัฐพงษ์ด้วย ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับพลทหาร และเป็นการผ่อนคลายความคิดถึงครอบครัว อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือครอบครัวของทหารกองประจำการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ